ฟางอี้ นักเชลโลผู้สง่างาม ถูกเลี้ยงดูในฐานะคุณหนูตระกูลฟางมา 20 ปี และได้รับความรักจากคุณปู่เป็นอย่างมาก แต่ในค่ำคืนคอนเสิร์ตอันหรูหรา หญิงชุดแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมผลตรวจ DNA และประกาศว่าเธอคือคุณหนูตัวจริง ส่วนฟางอี้เป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ถูกคุณปู่เก็บมาเลี้ยง คนในตระกูลฟาง โดยเฉพาะพ่อและแม่บุญธรรม รวมถึงหญิงชุดแดง ลูกสาวแท้ๆที่กลับมา ได้เปิดเผยหลักฐาน และร่วมกันขับไล่ฟางอี้ออกไปอย่างโหดร้าย ท่ามกลางความตกตะลึงของแขกเหรื่อ คุณปู่ที่ทนฟังไม่ไหว ก็ล้มลงหมดสติเพราะหัวใจกำเริบ ฟางอี้ถูกกีดกันไม่ให้แม้แต่ติดตามคุณปู่ไปโรงพยาบาล และถูกไล่ออกไปในที่สุด ขณะที่ฝนตก ฟางอี้ถูกฟางจือจิ้น ชายหนุ่มรูปงาม ซึ่งฟางอี้เข้าใจว่าเป็นพี่ชายของเธอ เข้ามาช่วยและพาตัวออกไปจากงานอย่างสง่างาม ในรถเขาเผยความรู้สึกและจูบเธอ พร้อมปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ใช่พี่น้องกันอีกต่อไป เรื่องพลิกผันเมื่อฟางอี้เดินกลับเข้ามาในบ้านตระกูลฟาง พร้อมกับฟางจือจิ้น ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ฟางจือจิ้นตบหน้าน้องสาวที่เข้ามาต่อว่าฟางอี้ แล้วประกาศก้องต่อหน้าครอบครัวที่กำลังวางแผนฮุบสมบัติว่า ผมจะมั่นกับฟางอี้ สร้างความตกตะลึงและโกรธแค้นให้กับคนในตระกูลที่กล่าวหาว่าฟางอี้เป็นคุณหนูตัวปลอมที่หลอกลวงตระกูลมาตลอด 20 ปี ฟางจือจิ้น ชายหนุ่มในชุดสูทสีดำ ประกาศอย่างหนักแน่นว่า เขาจะแต่งงานกับชิงหลัน ซึ่งก่อนหน้าคือฟางอี้หรือเหอซือจี้ท่ามกลางการคัดค้านจากพ่อ ฟางจือจิ้นสร้างความตกตะลึงแก่ครอบครัว พ่อ แม่ และหญิงสาวอีกสองคน ด้วยการประกาศว่าเขาได้ยึดอำนาจบริษัทฟางกรุ๊ป โดยโอนหุ้นคุณปู่มาเป็นชื่อเขา และได้เป็นประธานคนใหม่ พร้อมทั้งสั่งให้พ่อแม่วางมือ และให้อยู่ในคฤหาสน์ไปตลอดชีวิต พ่อของเขาโกรธจัด และกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศ ในขณะที่เหอซือจี้ ฟางอี้ เตือนเรื่องอาการป่วยของเขา แต่เขาปฏิเสธ และประกาศจะจัดงานหมั้นกับเธอให้คนทั้งเมืองรับรู้ ก่อนจะจูงมือเธอเดินจากไป ในห้องนอน ฟางจือจิ้นตัดพ้อที่เหอซือจี้ไม่รับรู้ความรักของเขา แต่เธอตอบกลับว่าไม่มีสิทธิ์พูดถึงเรื่องส่วนตัวได้อีก เขาจึงย้อนถึงความทรงจำในวัยเด็กกับร้านเค้กสับปะรด และคำสัญญาที่พวกเขาจะไม่มีวันพรากจากกัน ด้วยความตั้งใจที่จะทำให้เธอเป็นภรรยา ฟางจือจิ้นขับรถฝ่าพายุไปซื้อเค้กสับปะรดชิ้นเดิม แต่ระหว่างทางเขาประสบอุบัติเหตุรถชนอย่างรุนแรง ณโรงพยาบาล เหอซือจี้กำลังดูแลคุณปู่ที่ป่วยหนัก ขณะที่ร่างของฟางจือจิ้นถูกนำส่งอย่างเร่งด่วน เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขากลับสูญเสียความทรงจำ จำใครไม่ได้เลย ครอบครัวพยายามรื้อฟื้นความทรงจำเกี่ยวกับชิงหลัน ที่ครอบครัวบอกว่าเป็นคู่หมั้นที่เขารักที่สุด โดยแม่เสริมว่าชิงหลันเป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้ในอุบัติเหตุครั้งนี้ แต่ในห้วงคำนึงที่สับสน ภาพที่ปรากฏกลับเป็นใบหน้าของเหอซือจี้ พร้อมคำพูด ฉันจะให้เธอมาเป็นภรรยาของฉัน ความทรงจำที่แตกสลายของฟางจือจิ้นกำลังปะติดปะต่ออย่างเจ็บปวด ว่าสุดท้ายแล้วเขากำลังจะแต่งงานกับใครกันแน่ เหอซื่อจี้เข้าเยี่ยมฟางจือจิ้นที่โรงพยาบาล แต่เขาที่สูญเสียความทรงจำกลับจำเธอไม่ได้ และถามว่าเธอเป็นใคร ครอบครัวของเขา แม่ในชุดทองและน้องสาวในชุดม่วง เข้ามาใส่ร้ายเธอทันที โดยกล่าวหาว่าเธอเป็นพี่เลี้ยงที่ถูกไล่ออก และเป็นต้นเหตุที่คุณปู่เข้าโรงพยาบาล ฟางจือจิ้นปวดหัวและไล่เธอไป น้องสาวขวางเธอไว้และขู่ว่าต้องรับผิดชอบที่คุณปู่โคม่า แม่สั่งให้เธอกลับไปที่คฤหาสน์เพื่อชดใช้กรรมด้วยการเป็นคนรับใช้ เหอซือจี้ถามฟางจือจิ้นด้วยความเจ็บปวดว่า คุณจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ แต่ได้รับเพียงความเงียบ ที่คฤหาสน์เหอซือจี้ถูกลดสถานะเป็นคนรับใช้ และถูกคนรับใช้นินทา เธอถูกน้องสาวในชุดดำต่อว่าเรื่องการซื้อของ และผลักเธอจนแจกันล้ำค่าแตก ฟางจือจิ้นเข้ามา และตัดสินอย่างเย็นชาว่าให้จัดการตามกฎของบ้าน น้องสาวจึงใช้ไม้เรียวเฆี่ยนตีเธออย่างไม่ปราณีต่อหน้าสายตาเย็นชาของฟางจือจิ้น หลังจากนั้นเชลโลซึ่งเป็นของรักของเหอซือจี้ถูกน้องสาวทุบทำลาย ขณะที่ฟางจือจิ้นเพียงแค่สั่งให้เบาเสียงลงหน่อย เพราะรบกวนการเตรียมงานแต่งของเขา น้องสาวจึงสั่งให้คนรับใช้นำเหอซือจี้ไปขังไว้ในห้องเย็น ในห้องเย็นที่หนาวเหน็บและร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เหอซือจี้พยายามจุดไม้ขีดไฟเพื่อคลายหนาว แสงไฟทำให้เธอระลึกถึงความทรงจำอันอบอุ่นกับคุณปู่ แล้วฟางจือจิ้นในวัยเด็ก เมื่อไม้ขีดดับลงด้วยความสิ้นหวัง เธอพึมพำกับคุณปู่และหลับตาลงหมดสติ ในขณะที่ฟางจือจิ้นที่เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้กำลังวิ่งอย่างร้อนรนไปตามทางเดิน แต่เรื่องราวก็จบลงที่ภาพของเหอซือจี้ที่นอนหมดสติอยู่ในห้องเย็น ฟางอี้ที่หมดสติอยู่ในห้องเย็น ถูกช่วยไว้ทันโดยซ่งสุไปเพื่อนสมัยเด็กของเธอที่มาถึงคฤหาสน์และพบคลิปติดผมของเธอซ่งสุไปพาฟางอี้ไปโรงพยาบาล ปลอบโยนเธอ และสัญญาว่าจะพาเธอออกจากตระกูลฟาง พร้อมทั้งจัดการเรื่องหนี้บุญคุณ และดูแลคุณปู่ให้ แต่เขาต้องรีบกลับไป เนื่องจากอาการป่วยหนักของคุณพ่อกำเริบ ก่อนไปเขาบอกให้เธอ รอเขาจะกลับมารับ ทันใดนั้นมีข่าวประกาศงานแต่งงานระหว่างฟางจือจิ้นและหวานชิงหลันออกมา ฟางจือจิ้นโทรมาสั่งให้ฟางอี้ในฐานะคนรับใช้ ไปช่วยหวานชิงหลันลองชุดแต่งงานที่ร้าน ที่ร้านชุดแต่งงาน หวานชิงหลันเหยียบลงบนมือที่บาดเจ็บของฟางอี้เพื่อเยาะเย้ย จังหวะที่ฟางจือจิ้นเข้ามาเห็น แม้เขาจะแสดงความโกรธ แต่สุดท้ายก็กล่าวอย่างเย็นชาว่า ก็แค่คนรับใช้คนหนึ่งแล้วแต่เธอจะจัดการ เพื่อทดสอบหวานชิงหลัน ก่อนที่หวานชิงหลันจะได้ทำอะไร ฟางอี้ก็ตัดสินใจผลักหวานชิงหลันอย่างแรงจนตกบันได ฟางจือจิ้นตกใจสุดขีด รีบวิ่งเข้าไปหาคู่หมั้นที่นอนหมดสติ และสั่งให้เรียกรถพยาบาลอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางความชุลมุนซ่งสุไปส่งข้อความมาหาฟางอี้ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว รีบมาที่อาคารผู้โดยสาร 3 ของสนามบิน ฉันจะรอเธออยู่ที่จุดตรวจความปลอดภัย ฟางอี้มองข้อความนั้นด้วยความสับสนและลังเลใจอย่างยิ่ง เหอซือจี้หรือฟางอี้ รีบหนีออกจากตระกูลฟาง พร้อมบาดแผลฉกรรจ์ที่แขนและตรงไปยังสนามบิน เพื่อจะไปกับซ่งซูไป แต่แผนการถูกขัดขวางโดยคนของฟางจือจิ้นที่ตามมาเรียกตัวเธอกลับไป เมื่อถูกข่มขู่ว่าจะใช้กำลัง ฟางอี้จึงยอมกลับไปแต่โดยดี โดยบอกให้ซ่งซูไปรอเธอ ที่โรงพยาบาล ฟางจือจิ้นทราบว่า ชิงหลันคู่หมั้นของเขาต้องการเลือดกรุ๊ป RH ลบอย่างเร่งด่วน และผู้บริจาคที่เข้ากันได้เพียงคนเดียวคือฟางอี้ การได้ยินชื่อนี้และคำว่าน้ำแข็งกัดทำให้ฟางจือจิ้นเริ่มนิ่งอึ้งและเหมือนความทรงจำบางอย่างกำลังจะกลับมา ฟางจือจิ้นยื่นเช็คเปล่าให้เธอ แต่ฟางอี้ปฏิเสธเงินและยื่นข้อเสนอเดียว เธอจะบริจาคเลือดให้แลกกับการที่เขาต้องปล่อยเธอออกจากตระกูลฟางตลอดไป และสาบานว่าจะไม่ตามหาเธออีก ฟางจือจิ้นที่ต้องการช่วยชีวิตชิงหลัน ยอมทำตามเงื่อนไขและยกมือสาบานต่อหน้าเธอ แม้พยาบาลจะเตือนว่าการบริจาคเลือดขณะที่เธอมีภาวะโลหิตจางอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ แต่ฟางจือจิ้นก็ยืนกรานให้ดำเนินการต่อไป หลังบริจาคเลือดครบตามจำนวน ฟางอี้ก็หมดสติล้มพับไป เมื่อฟื้น เธอก็เดินจากไปอย่างเงียบๆ พร้อมกล่าวคำอำลาสุดท้ายว่า ฟางจือจิ้น ลาก่อน เวลาต่อมาในงานแต่งงานของฟางจือจิ้นและชิงหลัน ครอบครัวของเขาแสดงความยินดีที่แผนการกำจัดฟางอี้สำเร็จ ขณะที่บาทหลวงกำลังประกอบพิธี ฟางจือจิ้นก็มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง และภาพความทรงจำอันแสนสุขในวัยเด็กกับฟางอี้ได้หวนกลับเข้ามาอย่างกระทันหันทำให้เขาถึงกับนิ่งอึ้งและสับสนอยู่กลางพิธีวิวาห์นั่นเอง ในพิธีแต่งงานของฟางจือจิ้นและหวานชิงหลัน ภาพความทรงจำในวัยเด็กที่เขาสวมบทบาทเป็นเจ้าบ่าวให้กับฟางอี้ และคำสัญญาว่าไม่จะแยกจากกัน ได้หวนกลับมา เมื่อเห็นขนมพายสับปะรด และความทรงจำที่ฟางอี้บอกลาเขา ความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เขาพึมพำชื่อฟางอี้ เมื่อถูกถามถึงคำสาบาน ฟางจือจิ้นประกาศก้องว่า ไม่ทำให้งานแต่งต้องหยุดชะงัก และเกิดความโกลาหล เขาผลักเจ้าสาวออกและล้มลงหมดสติ ที่โรงพยาบาล ภาพความทรงจำในอดีตยังคงตามหลอกหลอน รวมถึงฉากที่เขาต้องการแต่งงานกับฟางอี้ แต่ถูกคุณปู่ปฏิเสธอย่างรุนแรง และตีเขา เพราะเถียงว่าฟางอี้ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆ ฟางจือจิ้นตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดและแค้นเคือง ฉันจำได้แล้ว ฉันจำได้หมดทุกอย่างแล้ว เขากำแหวนย่าที่ฟางอี้เคยมอบให้แน่น และประกาศว่าจะไม่ปล่อยคนที่ทำร้ายเธอไปแม้แต่คนเดียว หวานชิงหลันและฟางรั่วรั่ว เขาถามผู้ช่วยทันทีว่าฟางอี้อยู่ที่ไหน แต่ผู้ช่วยแจ้งว่าฟางอี้หนีไปแล้ว และถูกซ่งซูไบพาตัวไป ฟางจือจิ้นประกาศกร้าวว่า ฟางอี้คือคู่หมั้นของฉัน ใครกล้าพาเธอไป ฉันจะฆ่ามัน ผู้ช่วยจึงรายงานถึงความเลวร้ายที่คนในครอบครัวทำกับฟางอี้ตอนที่เขาความจำเสื่อม ภาพความทรงจำอันทารุณที่เธอถูกเฆี่ยนตีและทำร้ายได้หวนกลับมา ยิ่งโหมกระพือไฟแค้นในใจให้ลุกโชนขึ้น เรื่องราวเริ่มต้นด้วยภาพย้อนอดีต การทารุณกรรมของฟางอี้ที่ถูกหวานชิงหลันเหยียบมือที่บาดเจ็บอย่างจงใจในร้านชุดแต่งงาน ภาพตัดมาที่ฟางอี้ซึ่งกำลังเจาะเลือดบริจาคให้ชิงหลัน โดยแลกกับการประกาศตัดขาดความสัมพันธ์กับฟางจือจิ้นและตระกูลฟาง ที่โรงพยาบาล ฟางจือจิ้นซึ่งความทรงจำกลับมาแล้ว เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความรู้สึกผิด เขาปฏิเสธคำแนะนำของแพทย์และรีบกลับบ้านไปทันที ฟางจือจิ้นนำคนกลับมาที่คฤหาสน์และตบหน้าฟางรั่วๆน้องสาวอย่างแรง ต่อหน้าพ่อแม่ที่ตกตะลึง เขาประกาศใช้กฎของบ้าน และสั่งให้คนของเขาเฆี่ยนตีฟางรั่วๆอย่างรุนแรงจนเลือดออก เพื่อเป็นการชดใช้ที่เธอทำกับฟางอี้ พ่อแม่ของเขาพยายามห้าม แต่ถูกเขาตวาดกลับอย่างไม่ไว้หน้า จากนั้นเขาเผชิญหน้ากับพ่อแม่และสั่งให้ทั้งสองไปพักผ่อนที่บ้านพักคนชรา พร้อมทั้งประกาศว่าฟางรั่วๆไม่เป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลฟางอีกต่อไป และสั่งให้เฆี่ยนเธอซ้ำ หวางชิงหลันเดินเข้ามาในบ้านและยืนยันอย่างมั่นใจว่าเธอต้องการแต่งเข้าตระกูลฟาง ฟางจือจิ้นยิ้มเยาะ กระชากแหวนออกจากนิ้วของเธอและตบหน้าเธออย่างแรง ขณะที่ทุกคนตกตะลึง เขาก็พาชายคนหนึ่งนั่งรถเข็นเข้ามาในห้อง แล้วประกาศกับหวานชิงหลันว่า นี่คือนายน้อยรองของฉัน และบอกว่าจะทำให้ความปรารถนาของเธอที่อยากแต่งเข้าตระกูลฟางเป็นจริง ฟางจือจิ้นที่ความทรงจำกลับคืนมา ได้เผยแผนการแก้แค้นต่อหน้าครอบครัวและหวานชิงหลัน เขาจะให้หวานชิงหลันแต่งงานกับท่านอาสอง ชายชราบนรถเข็น เพื่อสืบสกุล ซึ่งหวานชิงหลันปฏิเสธและขู่ว่าจะแก้แค้น ฟางจือจิ้นไม่สนใจและเย้ยหยันเธอ ผู้ช่วยได้นำรายงานที่ระบุว่าหวานชิงหลันคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังการดัดแปลงเบรกรถของฟางอี้ ในคืนที่เขาเกิดอุบัติเหตุ ทุกคนในห้องตกตะลึง ฟางจือจิ้นระเบิดอารมณ์ใส่ฟางรั่วรั่วน้องสาวที่รู้เห็นเป็นใจพ่อของเขาผลักรั่วรั่วลงกับพื้น แต่ฟางจือจิ้นกลับคว้าไม้เท้า ฟาดไปที่พ่อของเขาอย่างแรง เพราะความแค้นที่พวกเขาทำร้ายฟางอี้ เขาจัดการส่งหวานชิงหลันเข้าพิธีแต่งงานกับท่านอาสองทันที แม้เธอจะกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และสั่งให้โจมตีธุรกิจของตระกูลหวานทุกช่องทางให้ล้มละลายภายในวันนั้น จากนั้นเขาก็ไล่พ่อแม่และฟางรั่วรั่วออกจากบ้านอย่างไม่ใยดี เมื่อความวุ่นวายสงบลง ผู้ช่วยรายงานว่าฟางอี้ได้หลบหนีออกนอกประเทศไปพร้อมกับซ่งซูไป ฟางจือจิ้นแสดงความรู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เขาจึงสั่งให้ตามหาตำแหน่งของพวกเขา และเตรียมเครื่องบินส่วนตัว เพื่อออกเดินทางไปตามหาฟางอี้ทันที เรื่องราวตัดไปที่หอแสดงดนตรีในออสเตรเลีย เหอซือจี้หรือฟางอี้ในชุดราตรีสีดำสง่างามกำลังบรรเลงเชลโลด้วยความสุขและอิสรภาพ ท่ามกลางผู้ชมที่ชื่นชม โดยมีซ่งซูไปนั่งมองเธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น เป็นการยืนยันว่าเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ฟางอี้กำลังบรรเลงเชลโลอย่างสง่างามบนเวทีคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย ฟางจือจิ้นได้บุกเข้ามาในงานอย่างไม่สนใจใคร โดยขอร้องให้ฟางอี้กลับไปกับเขา เพราะเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ ซงสู่ไปเพื่อนที่ดูแลฟางอี้อยู่พยายามเข้ามาขวาง แต่ฟางจือจิ้นไม่สนใจ และประกาศว่าจะไม่ยอมให้เธอหายไปอีก ฟางอี้ปฏิเสธอย่างเย็นชา โดยย้ำถึงคำสัญญาที่พวกเขาตกลงว่าจะจบกัน ฟางจือจิ้นตอบโต้ด้วยการโยนระเบิดปลอม และประกาศว่าเขาได้วางระเบิดไว้ทั่วหอ และตัวจุดชนวนอยู่ในมือเขา ฟางจือจิ้นเริ่มนับถอยหลัง โดยขู่ว่าถ้าเธอไม่ยอมกลับไปกับเขา ทั้งหมดจะต้องตายไปพร้อมกันที่นี่ ท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้คน ฟางอี้จึงตัดสินใจตะโกน ฉันจะไปกับคุณ แต่มีเงื่อนไข รับประกันความปลอดภัยของทุกคนในฮอลล์ หลังจาก 3 วันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาต้องปล่อยเธอไป ฟางจือจิ้นตอบตกลงทันทีซงสูไปยอมปล่อยฟางอี้ไป แต่ประกาศกร้าวว่า หากฟางจือจิ้นกล้าทำร้ายเธอ ตระกูลซ่งจะทำลายตระกูลฟางให้สิ้นซาก ฟางอี้ยอมจับมือฟางจือจิ้นเดินจากไป โดยบอกเขาว่า เธอไปไม่ใช่เพราะเขา แต่เพื่อผู้คนในงานคอนเสิร์ต เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบเหงาที่คอนเสิร์ตฮอลล์โดยมีซ่งซูไบยืนอยู่เพียงลำพัง ก่อนจะเดินจากไปอย่างเศร้าสร้อย ที่คฤหาสน์ตระกูลฮาง ฟางจือจิ้นพยายามทำดีกับฟางอี้ โดยการเตรียมเสื้อผ้าและอาหารที่เธอชอบในอดีต แต่ฟางอี้ตอบกลับด้วยความเย็นชาและปฏิเสธทุกอย่าง โดยบอกว่าเธอไม่ชอบสิ่งเหล่านั้นอีกแล้ว แม้กระทั่งไข่ตุ๋นที่เขาตั้งใจทำจนมือพอง ในคืนนั้นซ่งซูไบแอบเข้ามาในห้องของฟางอี้ และพาเธอไปที่ดาดฟ้าเพื่อดูพลุ เขาเตือนความจำเธอด้วยพายสับปะรดและความทรงจำในวัยเด็ก แต่ฟางอี้รับขนมไว้แล้วหันหลังเดินจากไป ทิ้งให้ซ่งซูไบรู้สึกเจ็บปวด ฟางจือจิ้นพยายามคุยกับฟางอี้อีกครั้ง โดยบอกว่าเขาได้จัดการแก้แค้นคนที่ทำร้ายเธอแล้ว แต่เธอตอบกลับอย่างเย็นชาว่า เธอไม่สนใจเรื่องของพวกเขาแล้ว รวมถึงเขาด้วย เขาจึงกระตุ้นเธอเรื่องคุณปู่ที่ยังคงเรียกชื่อเธออยู่เมื่อหมดสติ คำพูดนั้นทำให้ฟางอี้ไปเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาล และสารภาพความในใจทางน้ำตา เธอบอกว่าเธอไม่เสียใจที่ได้เป็นฟางอี้ของคุณปู่ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ระหว่างที่ฟางอี้อยู่กับคุณปู่ ฟางจือจิ้นได้รับแจ้งข่าวว่าฟางรั่วรั่วหนีออกจากโรงพยาบาลบ้าไปแล้ว เขาจึงรีบออกไปจัดการตามหา ทันทีที่ฟางจือจิ้นจากไป คุณปู่ก็ค่อยๆลืนตาขึ้นมา ฟางอี้ดีใจจนน้ำตาไหล คุณปู่พยายามถอดหน้ากากออกซิเจนออก และพูดว่า ปู่มีเรื่องจะบอกลูก แต่ฟางอี้รีบห้ามไว้ เหอซือจี้หรือฟางอี้คุกเข่าข้างเตียงคุณปู่ที่กำลังจะสิ้นใจ คุณปู่ได้เปิดเผยความลับสุดท้าย เขารู้มาตลอดว่าเธอไม่ใช่หลานสาวแท้ๆ และรับเธอมาเพราะเห็นไฟป่าที่จะสร้างโลกใหม่ในตัวเธอ ฟางจือจิ้นก็รู้ความจริงตั้งแต่เด็ก และเขาคือคนที่บังคับให้จือจิ้นเก็บเป็นความลับ เพราะไม่ไว้ใจครอบครัวที่แข่งแย่งชิงดีกัน เขาขอร้องให้เหอซือจี้ออกไปตามหาอิสรภาพ และเอาเชลโลคู่ใจไปด้วย ทันทีที่พูดจบ คุณปู่ก็จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของเหอซือจี้ และความเสียใจอย่างสุดซึ้งของฟางจือจิ้นที่มาปรากฏตัวข้างเตียง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพ เหอซือจี้กลับมาที่คฤหาสน์เพื่อเก็บเชลโลและเตรียมจากไป แต่ฟางจือจิ้นมาขวางทาง เธอประกาศอย่างเย็นชาว่า คุณปู่บอกให้ฉันไปตามหาอิสระ และจากนี้ไปเธอไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตระกูลฟางอีกแล้ว ฟางจือจิ้นหัวเราะอย่างขมขื่นและรินไวน์แดงสี่แก้ว เขาประกาศว่าในสามแก้วมีไวน์ปกติ แต่อีกแก้วมียาพิษ และจะดื่มไปเรื่อยๆ เพื่อพนันว่าในใจเธอจะยังเหลือเขาอยู่หรือไม่ และเธอจะสั่งให้เขาหยุดหรือไม่ เขาตัดพ้อว่าหากเธอไม่ยอมแม้แต่จะมองเขา ชีวิตเขาก็ไม่มีความหมาย เขาดื่มไปสามแก้ว โดยแก้วสุดท้ายเพื่อขอการอภัยจากสวรรค์ ก่อนจะอากระเคลือดออกมา เหอซือจี้ตกใจ แต่เมื่อเขาอ้อนวอนให้เธออยู่ต่อ เธอตอบกลับอย่างรังเกียจว่า คุณเป็นแบบนี้ มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยง
ฟางจือจิ้นดื่มไวน์แก้วที่สี่ที่มียาพิษจนหมด เขาตัดพ้อและยอมรับความจริงว่าฟางอี้ได้จากไปแล้ว ความทรงจำในวัยเด็กที่เคยมีความสุขกับเธอฉายชัดขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะอากากเลือดและสิ้นใจลงอย่างโดดเดี่ยวบนพื้นห้อง พร้อมกับพึมพำคำสุดท้ายว่า ฟางอี้ ลาก่อนนะ ในขณะเดียวกันที่ห้องแต่งตัวหลังเวทีคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย ฟางอี้กำลังเตรียมตัวขึ้นแสดง แต่บรรยากาศก็ถูกทำลายลง เมื่อฟางรัวรัวที่หนีออกจากโรงพยาบาลบ้าได้บุกเข้ามาพร้อมปืน เธอโกรธแค้นที่ฟางอี้ทำให้เธอต้องทนทุกข์ และพยายามจะยิงเธอ ในเสี้ยววินาทีนั้นเองซงซูไปได้วิ่งเข้ามา ใช้ร่างของตัวเองบังฟางอี้ไว้ทำให้เขารับกระสุนแทน และล้มลงจมกองเลือด ฟางอี้ร้องไห้และพยายามช่วยชีวิตเขาอย่างสิ้นหวัง ซงซูไปปลอบโยนเธอเป็นครั้งสุดท้าย และขอให้เธอ สัญญานะ ว่าจะใช้ชีวิตอย่างอิสระ ปล่อยให้ไฟป่านั้นเผาไหม้กำแพงที่กักขังเธอให้สิ้นซาก ซงซูไปจากไปอย่างสงบด้วยคำพูดสุดท้ายที่ว่า ชาติหน้าฉันจะแต่งงานกับเธอให้ได้ แม้จะเจ็บปวดจากการสูญเสียครั้งใหญ่ ฟางอี้ก็ตัดสินใจที่จะไม่ยกเลิกการแสดง เพราะนั่นคือสิ่งที่ซงซูไปแลกมาด้วยชีวิต เธอเดินขึ้นเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือให้กำลังใจ เธอกล่าวคำอำลาสุดท้ายให้กับทุกคนที่รักเธอ คุณปู่ ซูไป และคนที่เคยผูกพันกับเธอ ฟางจือจิ้น รวมถึงตัวตนเก่าของเธอเอง ฟางอี้ ลาก่อน ก่อนจะเดินจากเวทีไปพร้อมกับรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยอิสรภาพและความหวัง เป็นการสิ้นสุดเรื่องราวแห่งการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง เรื่องราวนี้จบลงด้วยการเสียสละที่นำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงของฟางอี้ และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้